พี่น้องคะแซ่บๆนำกันค่ะ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ว่าสิพามากินตำไส้ตันค่ะพี่น้องค่ะกรุบๆเลยค่ะแบบว่าต้มเปื่อยๆต้มโดนแหน่เนาะค่ะมันสิได้หยำง่ายพี่น้องผักมีหลากหลายผักบุ้ง อ่าผักต้นดอกหอมผักชีลาวโหระพามะระมะเขือพี่น้อง ถั่วลันเตาถั่วพูมามาค่ะหอมแขกโรยกระเทียมกระเทียมโทนดอง <laughs> เบิ่งๆฟ้าวหลายเนาะค่ะเนาะสิเว้าไปไส มาพี่น้องคะแซ่บๆนำกันค่ะ อืม อืม ล้นค่ะน้ำล้น อื้อฮือ นี่ค่ะ ซดเอาได้เลยนะคะ อืม แซ่บคักพี่น้องค่ะ อืม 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 ตำหลายเติบแล้วค่ะ <coughs> สองพวงใหญ่ๆ <laughs> มาค่ะ อืม อืม ต้องซดน้ำพี่น้อง ผักบุ้งค่ะ อืม ผักหลายๆจักสิกินหยังแหน่พี่น้อง อืม อืม ลมปากบ่คะ อืม อืม โหระพาค่ะ โอ๊ยเผ็ดเด้พี่น้อง กระถิน อืม อืม <chuckles> อืม กินจั่งโดน <coughs> เพิ่งรู้ว่าบ่เที่ยงพี่น้อง <chuckles> <coughs> หม้องถ่ายก็ปรับไปตามแสงแดดพี่น้องค่ะ อืม ตูดหม้องหั้นตูดหม้องนี้เนาะค่ะ มันก็เลยปรับใหม่ ไปเรื่อยเรื่อย อื้อฮือ เผ็ดเด้อค่ะ อืม แซ่บ <coughs> ถ้าเราตุ๋นไปเปื่อย ยำง่ายพี่น้อง กรุบกรุบเลยค่ะ <coughs> โอ๊ย เผ็ดพี่น้องขอโทษขออภัย มีน้ำหูน้ำตา แก้เผ็ดค่ะ มะระ อืม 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 ขาวๆอวบๆพี่น้อง อืม กรุบๆเลยค่ะ อืม อืม อืมอันนี้ยังไงนะคะ อืมพี่น้อง เฮ้ย กรุบกรุบกรุบ ขาวๆงามๆ อืม ตำด้วย อืม อิ่มพี่น้องค่ะ <coughs> แซ่บคักค่ะบ่ได้กินโดนแล้วเดะค่ะ <coughs> ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้มาขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊าย